สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งจาก GreenVCI นะคะ วันนี้จะมานำเสนอถุงพลาสติกกันสนิมกับอุปกรณ์อะไหล่กันนะคะ ถุงพลาสติกกันสนิม คือถุงพลาสติกที่ผลิตจากเม็ดพลาสติกนำเข้าจากต่างประเทศค่ะ โดยในถุงพลาสติกจะมีการผสมสารที่เรียกว่าสาร VCI โดยโมเลกุลของสาร VCI ก็จะสามารถระเหยตัวเองออกมาได้จากผิวของถุงพลาสติกนะคะ ถุงพลาสติกก็จะมีคุณสมบัติในการยับยั้งการกัดกร่อน หรือการเกิดออกไซด์ที่ผิวของโลหะ ซึ่งเป็นที่มาของการเกิดสนิมแดง เหล็ก คราบสนิมเขียว ทองแดง หรือคราบเกลือต่างๆ การใช้งานก็ง่ายดายมากนะคะ แค่นำอุปกรณ์ทำความสะอาดให้เรียบร้อยโดยปราศจากหรือบ่อเกิดสนิม หลังจากนั้นนำใส่ลงไปในถุงพลาสติกกันสนิมค่ะทำการปิดปากถุงให้สนิทนะคะ แล้ววางเอาไว้ค่ะ เพียงเท่านี้ อุปกรณ์ของท่านก็ปลอดภัยไร้สนิม ง่ายดายมากค่ะ ส่วนวันนี้ทางGreenVCI ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ